พี่ๆสื่อมีคอนเทนต์ไหนที่คอนเทนต์ที่แบบยังสงสัยอยู่ถามได้เลยค่ะพร้อมตอบคอนเทนต์ที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ย ขอใช้คำว่าคอนเทนต์นะคะเพราะมันไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกเราอะค่ะมันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ทราบว่าใครสร้างขึ้นมาเหมือนกันสงสัยอะไรถามได้เลยค่ะยินดีตอบ
มีใครติดต่อคุณแซนเพื่อขอเงินหรือว่าขอตบทรัพย์ขออะไรบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
คือเหมือนในเจตนาคุณแซนมองว่าเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะอาจจะออกมา
ไม่ใช่ค่ะฉันแค่พูดถึงโดยรวมองค์รวมอย่างบอสไอคอนก็โดนอะไรอย่างเงี้ยก็ หรือว่าเราจะโดนตบทรัพย์อยู่ไหมนะ เพราะว่าความจริงเราบอกไปหมดแล้วเล่าไปหมดแล้ว มีเหตุผลอะไรที่ไม่เชื่อคะนอกจากจะมาอ้างเรื่องแผล เพราะว่าแผลเนี่ยพวกเราบนเรือก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากตกน้ำไปในแม่น้ำอ่ะไม่ใช่สระเนาะที่แบบมันไม่มีอะไรเลยในสระถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ตกลงไปจากเรือแล้วเนี่ยฉันไม่ทราบค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันทราบในสิ่งที่ฉันได้เล่าไปแล้วโปรดลองรับฟังและลองเปิดใจเชื่อดูบ้างหรือถ้าเกิดทำไม่ได้ก็อย่ากล่าวหาคนอื่นลอยๆค่ะเพราะเขาเสียหาย แล้วโดนทัวร์มาลงรอบสองเนี่ย มันกรรมใดใครก่อนะคะก็ถ้าเกิดยังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมกันอยู่ก็ หวังว่าพวกคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณทำกับพวกเราอะค่ะ
คุณแซนอยากจะไปเผชิญหน้าแบบพวกที่แบบออกมาเรียกคอนเทนต์เลยครับในรายการสดเลยมั้ยแบบ
คงไม่จำเป็นนะคะเพราะดูขณะที่ โฟนอินเนี่ย ฉันยังไม่มีโอกาสพูดจบเลยคำถามฉันยังไม่เคยได้รับคำตอบสักหนึ่งครั้งนะคะฉันถามเขาว่าที่คุณออกมาพูดว่ามีคลิปเห็นว่าใครเป็นคนเอามีดกรีดขาใครเป็นคนจับ แล้วขู่บอกพูดว่าจะเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะพี่ตุ๋ย
2 ปี 10 เดือน
2 ปี 10 เดือนฉันจำได้นะคะว่าเขาพูดว่าเขามีคลิปอันนี้ใช่ไหมคะพี่สื่อ
ปัจจุบันอย่างคลิปยัง
ปัจจุบันคือไหนคะคลิป ไหนคะบอกว่าให้เอาไปเปิดในศาลศาลไหนคะเนี่ยศาลคุณเคยมาสักครั้งกับพวกเราไหมคะ แล้วศาลที่คุณไปเปิดคือศาลหมิ่นประมาทคดีหมิ่นประมาทของคุณค่ะมันเกี่ยวอะไรกับคดีของเรา คุณจะมาบอกว่าแบบเดี๋ยวคุณไปดูในศาลคุณอย่าปัดค่ะโถโถโถปัดเก่งเนาะ
แสดงว่าคุณแซนมองว่าพยานหลักฐานต่างๆที่เขากล่าวถึงนี้อาจจะเป็นหลักฐานชุดเก่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ฉันไม่ทราบเลยเรื่องคำว่าหลักฐานใหม่อะไรเอาให้มีก่อนหลักฐานเนี่ยเนาะถ้ามีเนี่ยเปิดได้เลยไม่ฟ้องไม่ใช่คนขี้ฟ้องค่ะไม่ฟ้องกับเรื่องเล็กๆขนาดเรื่องที่เขามากล่าวหาว่าพวกฉันพูดเท็จเนี่ยตอนแรกไม่เคยคิดจะฟ้องเลยนะเพราะก็คิดพยายามมองในมุมที่ว่าเขาออกมาวิจารณ์โดยสุจริต ก็ไม่เคยคิดจะฟ้องแต่อยู่ดีๆเนี่ยมาฟ้องฉันเฉยเลยส่งข้อหาหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทเขาโถโถโถโอ้ใจกว้างนิดนึงนะคะคุณตลกไปปะ
ถ้ามีอะไรก็ออกมาเปิดเลยจะได้
เปิดได้เลยค่ะไม่ติดค่ะมีหลักฐานอะไรเปิดได้เลยอย่ามาพูดว่าแบบ เดี๋ยวกลัวจะโดนไปเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานไม่ใช่นาตาชาโรมานอฟค่ะทำอะไรขนาดนั้นไม่ได้นะคะมาถึงขั้นนี้แล้วมีอะไรเปิดออกมาจะได้จบๆค่ะ
แสดงวันนี้แบบเต็มที่ใหญ่
มากๆค่ะ ก็วันสองวันมานี้ทัวร์มาลงกันอีกรอบนึงแล้วก็เลยแบบ ประชาชนคะ เวลาฟังอะค่ะ เราต้องคิดตามด้วยเอาหูไปอย่างเดียวไม่ได้ จริง ๆ ค่ะ เชื่อฉันเถอะ อย่ามาด่าคนอื่นที่คุณไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าคุณก็คงไม่ชอบเหมือนกันถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
คุณแซนคิดว่าเพราะอะไรถึงเขาถึงพุ่งเป้ามาหาคุณแซนเป็นหลักครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะเราในกระบวนในเรือหกคนมีเราพยายามกล้าตอบโต้อยู่คนเดียวไหม
น่าจะไม่หรอกเพราะว่าน้องแซนเขาใกล้ชิดน้องโมมากที่สุดมากกว่า
ไม่ นะตอน
แล้วก็เขาก็บอกว่าน้องแซนโกหก
แต่คือฝากอีกเรื่องอีกรอบแล้วกัน ลองคิดดูง่ายๆว่าโกหกแซนจะโกหกเนี่ยโกหกทำไมโกหกแล้วแซนได้อะไร ถ้าจะโกหกเนี่ย คิดอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่มันสวยงามกว่านี้ดีกว่าไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะสำหรับคนที่มากล่าวหาว่าแซนโกหกลองคิดก่อน คิดก่อนจะมากล่าวหาเนาะแล้วก็ อ่ะพี่สื่อมีเรื่องอะไรจะถามไหมคะ ขึ้น
ได้เลย
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องประเด็นที่ว่า ศพทวนน้ำเนี่ย ความคิดใครคะไอเดียใครคะแบบเนี้ยคืออยากจะบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ทราบว่าพี่สื่อเห็นมีตรงไหนมีเขียนว่าแยกอะไรสี่แยกไฟแดงไหน ตรอกซอกซอยมีไหมคะไม่มีนะคะแซนจำไม่ได้ค่ะมันมืดค่ะ เวลานั้นมันมืดแล้วทีนี้เนี่ยจะให้จำจุดตกแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย มีใครทำได้บ้างบอกฉันหน่อย เอาบนถนนแซนจำไม่ได้เลย แล้วนับภาษาอะไรกับกลางแม่น้ำแล้วทีเนี้ยจะมาใช้จุดตรงเนี้ยมาพูดเป็นประเด็นเป็นคอนเทนต์ว่าแบบ ศพไม่ใช่ปลาแซลมอนฮัลโหล แม่น้ำมืดค่ะ 4 ทุ่มครึ่ง นะคะจำไม่ได้ค่ะ มีอะไรสงสัยถามฉันได้เลยนะคะโดยตรงได้เลยติดต่อพี่ตุ๋ยได้เลยค่ะอยากทราบอะไรตรงไหนพร้อมชี้แจงให้กระจ่างให้หมดค่ะหยุดกล่าวหาคนอื่นสักทีค่ะ
ในสำนวนคดีนะครับเรื่องของการชันสูตรพลิกศพที่พูดถึงเนี่ยนะครับ5หน่วยงานสถาบัน5สถาบันนะครับที่ตรวจสอบชันสูตรพลิกศพของน้องแตงโมเอกสารในสำนวนมีนะครับไม่ใช่แค่ทำกันแค่หน่วยหนึ่งหน่วยงาน2หน่วยงาน
มีหน่วยงานอะไรบ้างนะคะพี่ตุ๋ยพูดไปโรงพยาบาลรามา
นะครับ เอาพี่ที่จำไม่ได้เลย ใช่มีรามา
มีโรงพยาบาลคุณจะบอกว่าหน่วยงานพวกนี้เชื่อถือไม่ได้เหรอคะ คุณแล้วก็ยิ่งคุณอดีตหมอเนี่ยคุณคิดว่าคุณเก่งนะเก่งกว่าทั้ง5หน่วยงานนี้เหรอคะที่เขาตัดคุณออกไปเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยนักศึกษาแพทย์เนี่ยเขาเห็นคดีไหนจากในโซเชียลปุ๊บอุ๊ยฉันว่ามันเป็นแบบนี้ฉันขอเข้าไปอยู่ในคดีนี้ด้วยดีกว่าก็ทำกันวุ่นวายเลยสิคะศาลก็คือคนเต็มคนล้นนะคะถ้าเกิดทำแบบที่คุณว่า คุณต้องคิดเยอะๆค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างพยานหลักฐานนะมันสอดคล้องกันในทุกๆหน่วยงานที่เขาทำมานะครับถึงได้ออกมาเป็นในรูปแบบคดีนี้นะครับ
แสดงผู้แทนที่เจตนาเดิมวันนี้อยากมาเจอสื่ออยากชี้แจง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สงสารพี่สื่อต้องมานั่งทำเรื่องไร้สาระแบบหมายถึงว่าเรื่องที่มีไม่ใช่เรื่องไร้สาระเรื่องที่บุคคลกลุ่มหนึ่งออกมาพูดเรื่องไร้สาระแล้วพยายามทำให้เป็นประเด็นสำคัญนะคะ ฉันเบื่อมากเบื่อไหมว่าไม่ควรพูดฉัน เก็บกดมากขอโทษด้วยค่ะ
คุณแซนครับต้องขออีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่ามันมีประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนเรือด้วย อันนี้อยากให้คุณแซนได้มีการชี้แจงหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างในวันนั้น
คอนเทนต์นี้ฉันไม่รู้จะชี้แจงยังไงเลยค่ะเพราะว่าเปลี่ยนเรือเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไปไหนคะอยากให้เขาอะลองออกมาเล่าความคิดเขาโดยรวมเลยว่าถ้ามันไม่ใช่เป็นแบบที่ฉันบอกเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ ใครฆ่าใครทำอะไรช่วยไหนลองเล่าเรื่ององค์รวมให้ฟังหน่อยเพราะว่าก็อยากทราบเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรเรื่องนี้มันคือยังไงในความคิดของเขาเพราะความจริงเราพูดไปแล้วคุณรับไม่ได้คุณไม่อยากรับแล้วมากล่าวหาว่าฉันโกหกขอโทษค่ะฉันไม่เคยโกหกนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
คนที่มาสร้างคอนเทนต์เนี่ยป้าหนึ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลยมั้ยเรามอง
ฉันจำไม่ได้ว่าเขานั่งส่วนไหนของเรือคะวันนั้นนะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแซนทำไม เขาไม่
แบบเราไปนั่งฟังไปเรื่อยๆแป๊บนึงแล้วแบบ
ก็คือนั่งทำแผนข่าวอยู่เมื่อเช้านะครับ
ใช่แล้วก็ลง TikTok กันแบบด่ากันอยู่ได้
แต่ผมตัวพี่แซน
อ๋อแล้วก็เรื่องแล้วก็สำหรับคนที่มาเรียกสำหรับขอสุดท้ายค่ะ ขอสุดท้ายเนี่ยค่ะรอบนึงเนี่ยแล้วสำหรับคนที่มาเรียกฉันว่านายนู่นนายนี่นะคะยุคนี้ยุคที่กฎหมายเขากำลังจะบังคับใช้กฎหมายเรื่องกฎหมายอะไรนะคุณ
คู่ชีวิต
คู่ชีวิตนะคะสมรสเท่าเทียมอะไรใดๆหยุดนายใส่คนอื่นดูสภาพนิดนึงถ้าเกิดฉันหัวโปกเนี่ยจะมาเรียกฉันว่านายฉันไม่ติด นะคะขอร้องแล้วค่ะถึงแม้คุณจะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคุณก็คิดนิดนึงว่ายุคนี้มันเป็นคุณควรทำตัวให้ทันยุคทันสมัยบ้างก็ดีค่ะ
เป็นนางสาวเราบอกเขาไปด้วย
อย่าบูลลี่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
แจ้ง
อ๋อ